ปลั๊กไฟก็ถือว่าเป็นส่วนหลักมากในการทำงานทางด้านระบบเสียงครับผมครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านก็ใช้ปลั๊กไฟแบบนี้ได้ครับผมอยู่กับบูธโกต้าใครต้องการอุปกรณ์ชิ้นไหนเกี่ยวกับระบบไฟต้องการเพิ่มความปลอดภัยในระบบเครื่องเสียงของท่านก็สามารถเข้ามาที่นี่เลยครับผมจุดหลักสำคัญเนี่ยก็คือปลั๊กโหลดครับผมอยากให้ปลั๊กโหลดเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากสำหรับระบบเสียงของเราครับบางคนครับก็มองข้ามปลั๊กโหลดตรงนี้ไปครับปลั๊กโหลดคืออะไรคนรู้ไหมครับปลั๊กโหลดก็คือ ศูนย์รวมของไฟนั่นเองครับผมครับนี่ครับนี่เขาเรียกว่าปลั๊กโหลดครับนี่ปลั๊กโหลดก็เป็นคล้ายๆกับเบรกเกอร์ตามบ้านเราใช่ไหมเบรกเกอร์บ้านเราทำไมเป็นอย่างนี้ครับผมครับแต่ละจุดเนี่ยห้องนอนครับแอร์ห้องซักผ้าเนี่ยจะมีเบรกเกอร์ตรงนี้ทั้งหมดตรงนี้ก็เวลาไฟมีปัญหาเวลาช็อตเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยตัดให้ด้วยครับถือว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญมากในการใช้งานเครื่องเสียงของเราครับผมแล้วก็ข้างหลังเห็นไหมครับปลั๊กเขาก็จะแบ่งเป็นโซนหมวดหมู่ไปว่าเบรกเกอร์ตัวนี้เข้าตัวนี้เบรกเกอร์ตัวนี้เข้านี่ถือว่าครบมากไม่ว่าจะเป็นทางด้านไฟเข้าไหมครับนี่ปลอดภัยมากสำหรับสายเครื่องเสียงบ้านเราหรือเครื่องเสียงบ้านออกงานครับผมไฟต่อจาก main มาเข้าปลั๊ก power ตัวนี้ เสียบเข้าไปเลยครับผมครับเวลาเราเก็บเครื่องเสียง ส่วนมากเนี่ยไฟฟ้าถอดจากหม้อยังถอดยังไม่ได้นะครับแล้วก็สามารถถอดปลั๊ก power ตัวนี้ออกแล้วก็วางไว้ได้แล้วก็สามารถเก็บเครื่องเสียงเราได้เลยครับผมครับในปลั๊กค่ายนี้ก็ถือว่าใช้สายอย่างดีครับผมครับนี่การการไฟรบกวนก็มีครบทุกอย่างครับผมสำหรับตัวเนี้ยเกวัดไฟก็มีครบทุกอย่างในตัวครับผมครับหลายคนถามว่ามันแพงไหมครับ ไม่แพงนะครับตัวนี้แค่ สามพันเจ็ดร้อย บาทครับถือว่าถูกมากทุกคนสามารถจับต้องได้มากเพราะว่าตัวเนี้ยมันคำนึงถึงความปลอดภัยเราทุกอย่างไฟดูดไฟลงโครงครับผมครับแยกโซนได้หมดไม่ว่าจะเป็นทางด้านเต็นท์หนึ่งเต็นท์สองเต็นท์สามครับไฟตามทางครับเขาสามารถทำได้หมดครับยิ่งวันไหนฝนตกเนี่ยตัวนี้ถือว่าอุปกรณ์ที่สำคัญมากในการ save เครื่องของเราครับบางคนก็จะไปถอดปลั๊กไฟดูดพอดีครับผมผมเคยคิดภาพอย่างนั้นออกครับตีนเปียกด้วยไฟดูดด้วยใช้ผ้าไปลองดึงถอดออกครับแต่น่ะแต่ก่อนเป็นอย่างนั้นแต่ยุคนี้นี่เบรกเกอร์สบายทั้งหมดเราสามารถแยกโซนได้เลยสำหรับตัวนี้ครับตัวนี้ก็ถือว่ามีสองรุ่นอันนี้ก็ สามพันเจ็ดร้อย ที่ไม่มี rack แต่ถ้าใครอยากได้ rack แบบสวยๆครับเนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ไปอย่างนี้เลยครับเพิ่มแค่ สองพันห้าร้อย บาทเป็น หกพันสองร้อย นั้นเห็นไหมครับได้ความเก๋ความสวยความเท่ความมาตรฐานของ rack ไฟได้ไปอีกเห็นไหมครับถือว่าอุปกรณ์สำคัญครับที่ผมแนะนำสำหรับสายกระเสียงบ้านครับต้องมีอย่างนี้ครับผมไม่มีไม่ได้ครับผมเพื่อความปลอดภัยเพื่อความมาตรฐานของท่านนั่นเองครับผมครับทีนี้เนี่ยเห็นฝั่งนี้ไหมอุปกรณ์เยอะขนาดนี้หลายคนถามว่าเขาไปใช้อะไรครับดูครับเห็นไหมครับนี่ใช้ปิดรูตามลุงตาม rack ครับจะมีทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยข้างหลังก็มีครับเนี่ยครับปิดรูตาม rack ทำไมต้องปิดรูครับหลายคนเคยเจอหนูเข้าเครื่องไหมครับ หนูเข้ากัดเครื่องเข้าอะไรเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ช่วยได้ครับเห็นไหมพวกเพจจะมีบทเนี่ยเนี่ยพวกนี้ครับใคร rack ใหญ่หน่อยก็สามารถเอาอย่างนี้ไปใส่ได้ไหมครับนี่ครับปิดรูกันหนูเข้าเนี่ยมีหลายแบบผมครับสามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่บูธโกต้าเลยนะครับผมครับราคาแพงครับอย่างที่ผมยกขึ้นเมื่อกี้เนี่ยรู้ไหมราคาเลยสองร้อยบาทครับคุ้มครับสองร้อยบาทอย่างอันนี้ที่ปิด rack รูเล็กเนี่ยดูกันว่ากี่บาทห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทผมบอกเลยว่าถูกครับแล้วงานที่ออกมาถือว่าดีมากครับผมครับผมยังงงเลยขายได้ไงนี่แหละคือปัญหาตรงนี้ครับผมครับถือว่าหนึ่งสินค้าที่ผมอยากแนะนำครับทีนี้ปลั๊กโหลดไปแล้วครับปลั๊กโหลดมันก็มีลูกย่อยอะไรหลายอย่างครับผมอย่างตรงเนี้ย เขาเรียกว่าปลั๊กติด rack ครับผมปลั๊กติด rack ก็อยู่ในพวก rack mix ของเราครับ rack อี คิว ครับเนี่ยปลั๊กตัวนี้สมควรที่จะใช้มากสำหรับตัวนี้ครับผมครับราคาก็แค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับผมครับทีนี้ใน mix เราไม่ต้องมีปลั๊กปรุงพลังครับเสียบเข้า mix เส้นเดียวแล้วก็อันนี้เสียบเข้าปลั๊กติด rack เราได้เลยเห็นไหมครับนี่ปลั๊กก็มีหลายราคาอันนี้ พันสองร้อย อันนี้ พันแปดร้อย เนี่ย พันแปดร้อย ตัวนี้ก็แอมป์สูงขึ้นครับข้อดีคืออะไรครับสำหรับใครที่ชุดเล็กๆเช่น power แท่นเดียวแล้วก็มี cross ไปเลยปลั๊กไฟเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะได้ครับชุดสองคูณสองหรือสี่คูณสี่ตัวนี้จบได้ครับผมครับอันนี้ก็แนะนำให้ได้แค่ชุด rack อย่างเดียวครับผมครับแต่ถ้าหกคูณหก แปดคูณแปดไปเนี่ยผมอยากแนะนำเป็นตัวนั้นแล้วครับผมครับเป็นตัวใหญ่แล้วเพราะว่ากระแสไฟก็จะเยอะขึ้นสายไฟใหญ่ขึ้นเสียงก็จะดังดีขึ้นประมาณนั้นเองครับผมครับทีนี้ขยับมาอีกแล้วก็จะมีปลั๊กย่อยอีกนะครับนี่ปลั๊กไฟย่อยก็มีครับนี่พันห้าครับผมสำหรับใครที่ต้องการความปลอดภัยมีเบรกเกอร์มีโวลต์ครบทุกอย่างครับผมครับนี่มาครบเลยครับอันนี้ก็แค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเห็นไหมครับได้ปลั๊กดีแล้วก็ทนด้วยครับตัวเสียบเป็น speakon ครับมีสายแถมด้วยครับผมครับใครอยากถูกๆหน่อยหกร้อยเก้าสิบเนี่ยอย่างนี้ก็มีครับแบบแข็งแรงทนทานกล่องเหล็กครับใช้จนลืมครับก็มีหลายเกรดหลายแบบอย่างนี้ก็มีเห็นไหมครับนี่อันนี้แค่เจ็ดร้อยกว่าบาทก็เพิ่มความแข็งแรงความทนทานของการใช้งานขึ้นอีกแล้วก็เสียบแน่นด้วยปลอดภัยด้วยอุปกรณ์ของเราครับผมครับก็มีอย่างปลั๊กแบบนี้ก็มีครับนี่ปลั๊กอันนี้สามเฟสก็มีครับมีครบตัวอย่างหลายแบบครับก็มาเลือกใช้ดูครับส่วนปลั๊กพวกนี้จะจะอยู่กับงานดนตรีซะใหญ่ส่วนใหญ่แล้วครับผมเช่น ระบบไฟบนเวทีครับนี่แยกย่อยไปครับไปอีกครับอย่างพวกนี้อยู่งานบนเวทีส่วนใหญ่ก็สามารถเข้ามาเรียกชมได้อันนี้ก็แค่ สองพันเก้าร้อย นะครับถือว่าถูกมากปลั๊กไฟโกต้าครับอันนี้ก็แค่ พันหกร้อย เงี้ยครับถือว่าเป็นร้านที่ขายถูกมากพอสมควรครับผมครับ